เนี่ยค่ะขับรถมา สี่สิบสี่ กิโลเมตร แล้วแต่ทางตรงเนี้ยมันเป็นแบบว่าทางแบบไม่ไม่ค่อยดีอ่ะ พี่คิดแล้วตอนทางที่มามันก็แบบแปลกๆเนาะเป็นทางในป่าพี่คิดเลยว่า มันขับมาไม่ได้หรอกไอ้ปอ เชื่อกูนี่มันขับมาไม่ได้หรอกมันเป็นทางแบบ เดี๋ยวเธอขับรถติดนู่นนี่นั่นไอเราก็เลยบอกว่า <laughs> มันมีที่จอดรถเนี่ยมันขับได้ เดี๋ยวเราจะขับมาให้พี่คิดดู เราก็เลยจอดรถ เราก็เลยจอดรถไว้ตรงนู้นนะ แล้วก็เดินมาดูทาง เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่รถนะ แล้วก็ขับมาข้างล่าง ฝนตก ใส่ทั้งเสื้อ แล้วก็กางร่มใส่กระโปรงสั้นนะ เพราะว่า กระโปรงสั้นสีดำ เพราะว่า มันอันนี้ดี เพราะว่าฉันเอากางเกงสีขาวมาตัวหนึ่งไง สีครีม แล้วมันเป็นกางเกงขายาว ตัวเดียวที่เป็นขายาว ถ้าใส่ขายาวสีขาวตัวนั้นมันอาจจะแบบสกปรกได้เนาะ ก็เลยเอาตัวก็เลยใส่ขาสั้นแม่งเลย ที่จริงอะถ้า ไม่มีหมอกนะ เห็นภูเขาก็คงสวยกว่านี้เนาะ แต่ทำไงได้เมื่อวานนี้เราไปอันนี้มาแล้ว วัว วัวเขาเดิน เอ้ยไม่ใช่ วัวเขายืนดูเราเหรอ ตากฝน ยืนอยู่เฉยๆ ไม่ออกไปไหนกัน ก็คงแบบว่า มนุษย์ มนุษย์มาเปิด มนุษย์มาเปิดคอกให้ฉันหน่อย มนุษย์ แล้วทุกตัวก็มองมาที่ฉัน มองมาทำไมก่อนเดี๋ยวจับกินเลย
ปราสาทนี้นะคะตั้งอยู่นอกเมือง Trondheim Norway ประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ปราสาทชื่อปราสาทสไตวิกโฮมนะคะ คือเป็นปราสาทเก่าเมื่อสมัยปีคศหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ อูลาฟเขาคือเป็นอาร์บิชอปคาทอลิกคนสุดท้ายของประเทศนอร์เวย์นั่นเองนะคะ
อาร์บิชอปภาษาอังกฤษภาษาไทยเรียกว่าพระอัครสังฆราชนะคะ เป็นตำแหน่งปกครองที่แบบสูงสุดเลยของคริสตจักรนะคะ ก็น่าจะประมาณแบบหลวงพ่อบาทหลวงที่แบบ ใหญ่ๆเลย น่าจะคล้ายๆแบบโป๊ปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เราเดานะ Search Google Wikipedia มาให้นะคะ เขาบอกว่าอัครมุขนายกอ่ะมีฐานะเท่าเทียมกับมุขนายกในด้านการศาสนา แต่มีอภิสิทธิ์บางอย่างมากกว่านะ
โอ้ เรานึกออกแล้ว a bishop เนี่ยคำนี้เราได้ยินจาก คนแก่คู่หนึ่งที่เราอ่ะไปดูแล เขาเพิ่งเล่าให้ฟังว่าลูกสาวเขาเนี่ยจะมาเป็น a bishop แล้วก็จะย้ายมาอยู่ อพาร์ตเมนต์ที่แบบ ก็คือแบบเขามีบ้านพักให้ฟรีอย่างเงี้ยเนาะ ที่โบสถ์ ใหญ่ๆ <laughs> แถวภาคเหนือของสวีเดนเนี่ย ซึ่งแบบ อือหือ นึกออกไหม คือมาพูดกันต่อเรื่องของปราสาทสตีนวิกโฮมสล็อตเนี่ยนะคะ
มา มันใหญ่มากเลยนะ
เนี่ยใน ข้อมูลจาก Google เนี่ยก็เขียนว่าในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หลังจากสิ้นสุดสงคราม เจ็ด ปีของนอร์ดิก กษัตริย์ของทั้งเดนมาร์กและก็นอร์เวย์ตัดสินใจว่าควรปิดปราสาทแห่งนี้ เพราะว่าเขาได้รับไฟป่าแบบไฟป่าทำให้เกิดป้อมปราการอ่ะเกิดความเสียหายด้วยเนาะเมื่อสามสิบปีก่อนก็ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะปีเนี้ย
ก็แอบเสียดายนะคะช่วงที่ไปนี่ฝนตกเนาะ ก็อย่างนี้แหละนะ
อากาศหน้าร้อนทั้งสวีเดนทั้งนอร์เวย์ฝั่งเนี้ยเนี่ยก็จะแบบสามวันดีสี่วันไข้อย่างงี้เนาะวันสองวันแรกที่มาอากาศพีคไปจนถึง ยี่สิบแปด สามสิบ องศา สองวันถัดมาก็เป็นประมาณนี้ แล้วช่วงที่เราไปอ่ะปราสาทเขาเปิดตอน สิบเอ็ดโมง เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเดินเข้าไปดูหรอกแค่ดูจากข้างนอกอ่ะเราก็ว่ามันคุ้มมันก็สวยแล้วนะที่ได้เห็นสิ่งปลูกสร้างสมัยแบบสมัยแบบห้าร้อยปีที่แล้วได้เห็นเราก็ดีใจแล้วเนาะ มาค่ะตัดภาพมาที่ Citizen นะคะเป็นห้างของนอร์เวย์แต่ Trondheim นะเมืองนี้เมืองนี้มีห้างประมาณสามห้างด้วยกันเนาะ อันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ชื่อว่า Obs U B S นะคะในห้างนั่นเอง คือเราจะมาดูของนิดๆหน่อยๆซื้อกลับบ้านนะซื้อไปลองชิมอย่างช็อกโกแลตแมคเคเรลหรือว่าปลากระป๋อง หรือว่าโกโก้คล้ายๆไมโลโอวัลตินแล้วก็ซื้อเนยสีไม่ใช่สีเนยเรียกว่าชีส brun cheese นะคะ แล้วก็ขนมอะไรพวกนี้เนาะ
Oops Oops O B S O B S ก็คือชื่อ Oops ฉันก็ไม่ต้องซื้อกระถางกลับบ้านก็ได้มั้งกิติพร ขุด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  ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ชื่อ O B S Oops รากอะไรหยอกเอ๊ะถูกบละเอ็นคลุง ว่าดันด้านะให้นี่แกน
Du helvete trettioen
ฮะ
trettioen
Ja, please push it.
Östmiddeln fyrtiotvå.
ไม่รู้ว่าทุกคนน่ะเป็นแบบเหมือนเราไหมหรือบางคนอาจจะเป็นแบบเราก็ได้ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนอ่ะเราชอบเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านค้ามากๆเลย ได้ดูแบบ ว่าเขากินอะไรเขาใช้อะไรแล้วก็ราคาประมาณไหนค่าครองชีพประมาณไหน ซึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตแค่ในสวีเดนน่ะแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันแล้ว เพราะว่าบางครั้งอ่ะมันอาจจะมีแบบความต้องการของกลุ่มลูกค้ามันไม่เหมือนกันไง เออ แล้วแบบซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในเมืองหรือว่านอกเมืองราคาก็ต่างกันไปหน่อยนึง แล้วก็ราคาโปรโมชั่นก็แบบ ไม่เหมือนกัน บางที่ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตแบบหรูๆ บางที่ก็เป็นซูมีแต่ของหรูๆของแพงๆอะไรอย่างนี้เนาะ อย่างที่เราซื้อตอนนี้ก็นี่นะ เนี่ยในสายพานเนี่ย เนี่ยก็หมดไปประมาณ ห้าร้อย Swedish เอ้ย Swedish kronor ตอนนี้ห้าร้อย เงิน Swedish kronor กับเงินนอร์เวย์โครโนอะค่าเงินเท่ากันเลย
ฮอ
ซึ่งมันดีมาก แต่เราก็พยายามซื้อของที่แบบไม่เกินงบเราอย่างเงี้ยเนาะแบบไม่ได้แพงเกินไป
ยอ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราไปกันเนาะ shopping mall สิ shopping mall แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ใน shopping mall นะ นี่นะคะก็ขับรถนะคะเข้ามาในเมืองเนาะมาแวะที่ตึกตึกนี้ก็เพิ่งเปิดพอดีเลยตอนที่เรามา มาลองกินอาหารนะคะ ที่ที่เห็นก็คือมีของพี่คิดมีทาโกสแล้วก็มีน้ำส้ม เป็นกล่องแบบนั้นก็รวมทั้งหมดก็ สองร้อยยี่สิบสี่ หรือว่า สองร้อยยี่สิบเก้า Swedish kronor นี่แหละ
มีร้านอินเดียร้านแรกนะคะ แล้วร้านที่สองเหมือนจะขายแบบคล้ายๆแซนด์วิชคล้ายๆแบบ Subway คล้ายๆแบบ Subway แล้วก็ร้านนี้เป็นทาโก้นาโกส แล้วก็ ร้านเนี้ยที่จริงต้องขายเป็นเนี่ย fisk แล้วก็ร้านนี้เป็นพาสต้า ที่จริงเหมือนจะมีอีกนะ แล้วก็กินน้ำตรงนู้นเป็นบาร์ น้ำเปล่าก็มีแต่เราไม่รู้เองนะ มันมีน้ำเปล่าบริการฟรีตรงนั้น เห็นแค่น้ำเปล่าขายขวดละสี่สิบห้า อันนี้เป็นที่นั่ง คือมาลูกค้าคนแรกเลยจ้า เราก็สั่งของ เราสั่งอินเดียไปเป็น สลัดโบอะไรสักอย่าง อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนี้สี่สิบ หรือว่าสามสิบห้านะจำไม่ได้ นะคะ เวลาสั่งเขาก็จะ ให้สแกนใช่ไหม แล้วก็ เอิ่ม แล้วก็สั่งออนไลน์ สแกนบาร์โค้ดแล้วก็สั่งในเว็บไซต์เขานั่นเอง แล้วก็ ไม่ใช่แอปแบบแบบแบบในเมืองที่เรามาไงเนาะ และของเรามันไม่แพงเราก็เลยลองซื้อมา สลัดอินเดียอะไรสักอย่างไม่รู้เป็นก้อนๆนี่อันหนึ่ง แล้วที่เหลือก็เป็นสลัดแล้วก็เป็นชีสเป็นน้ำ คือมันไม่แพงไงก็เลยลองสั่งร้อยสิบห้า ลองมาชิมกัน อือหือ
Huh?
ในคลิปดิกอยู่อะ
No, no.
กลิ่นเครื่องเทศนี่รุนแรงมาก แต่ไม่รู้เป็นอะไรจำออกเปรี้ยวๆกลิ่นเครื่องเทศคล้ายแมงสาบเลย เป็นแป้งสามเหลี่ยมทอดแล้วข้างในเป็นอะไรไม่รู้มาชิมน้ำสลัดก่อน มันสลัดสลัด dressing นี่คืออร่อย มันฝรั่ง รู้ละเมนูชื่ออะไรเมื่อกี้เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตมาซามโมซ่า อ๋อ ไอที่ทอดทอดเนี่ยคือซามโมซ่า ชาน่าชัดอะไรสักอย่างไม่รู้ ร้อยยี่สิบค่ะ ซามโมซ่าอันเดียวเองนะคะ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตแบบงงๆกินยากเหมือนกันนะ แต่แบบไม่ได้โคตรยากขนาดนั้นอะพยายามกินให้หมดเพราะว่า มันก็ไม่แพงนะร้อยยี่สิบแต่ <laughs> แต่เราก็กล้านะ <laughs> ก็ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบบาท สมาชาเออสโมซาชิ้นเดียวแล้วก็สลัด กินอยู่ตั้งนานก็เลยเอ๊ะทำไมมันคุ้นๆชิมไปชิมมาก็รู้แล้วว่ามันคืออะไร
Ja. Nej.
มันคือน้ำ มะขาม
Jag säger där.
แล้วก็ใส่ไปแล้วก็
Mm.
ปรุงรสหวานหน่อยหนึ่ง
Ja, en galleria. Oh. Oh.
เขาก็มีจักรยานให้ยืมนะคะ ก็สวีเดนนั่นเอง แล้วก็ นี่นะคะ Vad ska du högen här Pierre? Eller? Ja.
Ja, jag vet.
Fan vet fan. Jag vet inte. Vi, vi ska skynda tillbaka till den sidan.
Vänta, måste kolla vägen พี่ใหญ่ Högen verkar inte vägen. Där, vi tar den där bron. Den där lilla bron, ja.
Varför då?
อ้าวกลับบ้านไม่กลับบ้านเหรอ
Jaha, jag vet inte.
ไป จืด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  เดี๋ยวที่ pensionsmak อะ Hur man tar sån härนะ
Inte.
Åtta kronor fem för trettio. Det här fem, det här fem för trettio. Vill du ha med? Sån härนะ รอจิมาม่า มาค่ะมาค่ะ เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเราตั้งกล้องดีๆก่อนสิเพราะว่ามันตันนะเนี่ยอยู่ในนั้น อยู่ในห้องครัวนะคะอุ้ยตัวอะไรอีก ซื้อ chili con carne นะคะแบบสำเร็จรูปมาของนอร์เวย์ แล้วเราจะมาดูว่าต้องทำยังไงไมโครเวฟเจ็ดร้อยวัตต์สี่นาทีแค่นั้นเอง แต่ไม่งั้นก็อุ่นในเตาเจ็ดร้อย แต่แต่ข้าวนี่ทำยังไงก่อนข้าวต้อง อันนี้ข้าวอยู่ใน water เหรอ แต่ก็ชิมก่อน ข้าว ประมาณว่าอุ่นในไมโครเวฟสี่นาที ที่จริงเราก็มีข้าว ที่จริงเราก็มีข้าวเป็นของตัวเองนะ ที่จริงเขาบอกว่าถ้าอุ่นในไมโครเวฟอะเจ็ดร้อยวัตต์สี่นาที ถ้าในน้ำอะสิบนาที จะไปยากอะไรเราก็ อุ่นแบบนี้ไปเลยสิ อุ่นแบบนี้ไปเลย โปะไปข้างบน ชิลลี่คองคอนแบบสำเร็จ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ เวลาแบบมาอยู่อพาร์ตเมนต์อย่างนี้เนาะ เช่า อุ๊ย เช่าอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ อุ่นอาหารอะไรอย่างงี้กินได้ ทำไมดูจืดๆวะ เพราะว่า อาหารราคานอร์เวย์นี่คือ แพงกว่าสวีเดนหน่อยนึงนะ
Eh, Taco Tallinn.
Vilken tallrik?
Tacos. Ja, det är Norge.
มีอะไรเนี่ยติ่งและชิปส์ เดี๋ยวมาแล้วชิปส์นะพี่ใหญ่ เพราะว่าทำไมมันอร่อยมากเลย
เบสโคราชรายงานตัว
ชีสเค้กแพงเชียนฟูด อร่อยกว่า
ทุ่งน้อยมารายงานตัวครับ